มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคบ่ายนะครับ ประจำวันจันทร์ที่ 20 กุมภาพันธ์นะครับ สำหรับจีนเมื่อเช้ายังไม่มานะครับ เมื่อเช้ายังไม่มา ก็บ่ายลุ้นกันต่อกันไปเบาๆก่อนแล้วกันครับ ผมทันตัวเปิดบ่ายที่บวกครับ 60730 ครับ 60730 เด่นสุดบ่ายที่ผมได้ยังคงเป็น 7 ครับ ผมชอบชุดเช้าครับแต่อาจจะเปลี่ยนตัวเจาะนะครับ ยังไงเลขที่ผมวางให้ถูกใจท่านตามแล้วกันครับ ตัวเปิดบ่ายอาจจะไม่ตรงกับใครครับไม่ต้องไปซีเรียสมากนะครับ <laughs> นะ ก็บ่ายนี้ยังคงเป็น 7 ครับ วิ่งบนรุ่นล่าง 7 ครับ ถูกใจตามแล้วกันนะครับ 3 คู่ที่จับได้ก็จะมี 2750 2750 67 90 77 00 นะครับ 8338 888 แล้วก็ 16 ครับ มัด 6 เข้าไปครับ ก็ 3 ตัวนะครับ อยากแตก 3 ตัว ก็เอาไปเล่น 6 กลับและ 3 กลับนะครับ ได้แนวนี้ครับสำหรับจีนภาคบ่ายครับ จีนบ่ายจะค้างที่ 13:57 นะครับ ดีที่ 14:00 น. ครับ ยังไงก็ขออย่าให้ไปค้างครับ ขอให้ดีจบเลยแล้วกันครับ ชอบรูดชอบเจาะชอบวิ่งจัดนะครับ